สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ก็ทางช่องเชียงยาพาเลาะเด้อครับเด้อครับก็มีแนวทางเนาะครับเนาะครับ แนวทางมื้อนี้ ก็ได้มา ครับหลังจากเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะครับเนาะกับปั่น ก็หว่านเรียบร้อยครับ ก็เลยมา ขอตัวเลขนำปู่ล่ะครับเพราะว่าทางช่องเชียงยาก็บ่มีเงินเนาะครับเนาะ ก็ได้มาขอตัวเลขนี่ล่ะ กับปู่ครับ พอได้ค่าไถไร่ไถนาครับ ครับสำหรับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะสำหรับตัวเลขครับ ตัวเลขงามๆครับ ครับตัวเลขงามๆมื้อนี้ครับ สำหรับเมื่อวานนี่ก็ เห็นเนาะครับเนาะก็ สำหรับ ช่องของเชียงยาพาเลาะก็ได้นำเสนอของ เซียนนหน้าก็หลุดไปครับจับหลุดเนาะครับเนาะครับ เข้าตะลุดครับ ก็สำหรับเลขเมืองนอกของเพิ่นก็เข้าเต็มๆแล้วครับ หลุด3ก็เข้า35นะครับอันนี้เป็นลาวครับ ลาวก็คือลาวเนาะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ก็สิมาเป็นรัฐบาลไทยเด้อครับเด้อครับสิมาเว้าเรื่องรัฐบาลไทยครับ ก็ สำหรับผู้มักล่ะครับสำหรับผู้มักก็ผู้คัดก็ผ่านครับ ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนล่ะครับ ก็พอดีล่ะครับ ตัวเลขงามๆมาตอนมาฝาก FC เด้อครับเด้อครับ สำหรับชุดเต็มของปู่ตาผ้าขาวก็ออกไปแล้วล่ะครับ <laughs> ชุดเต็มครับก็บ่ชัดปานใดนะครับเนาะเพิ่นให้ไปแต่6ผู้เดียว ตัวเดียวครับ ครับสำหรับตัวเลขงามๆครับ ก็ ทางช่องก็นำเสนอไป เป็นเพียงแนวทางนะครับเด้อครับ สำหรับผู้มักล่ะครับผู้คัดก็ผ่านครับ ครับเอามาเบิ่งอันปู่ตาผ้าขาวมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มา หลังจากเสร็จไร่เสร็จนาแล้วครับครับเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเสร็จแล้วครับ สิมาถวายครับ ข้าวปลาหน้าน้ำของเพิ่นครับ ครับเข้าไปเบิ่งตัวเลขนำกันเด้อครับเด้อครับมื้อนี้สำหรับจุดธูปแล้วครับ ครับก็สิได้เข้าไปเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะครับเนาะสำหรับปู่ให้มาตัวใดแน่ สำหรับเลขธูปครับ ก็ จุดแล้วครับชุดต่องวดก็จุดเพิ่นปู่ก็ให้มา6ล่ะครับ ก็6ตัวเดียวครับก็เลยว่า ครับ6บ่ฮู้จักว่าสิเอาตัวใดใส่ครับ ก็เลยสิมาขอปู่อีกล่ะครับ ถือว่ามื้อนี้ก็มาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะครับเนาะครับ ทางช่องเชียงยาพาเลาะเด้อครับเด้อครับ ครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะครับสำหรับปู่ตาผ้าขาวครับ ครับถือว่าชุดนี้เน้นย้ำครับ ตัวเลขงามๆครับทางช่อง ก็ได้เสนอไปหลายชุดแล้วครับ สำหรับปู่ตาผ้าขาวนะครับเด้อครับ ตัวเลขงามๆครับตอนนี้ก็ จุดธูปก็ถวายทุกสิ่งทุกอย่างให้เพิ่นแล้วนะครับ ครับเหล้าไหไก่โตเนาะครับเนาะครับ ก็คือเหล้าไหไก่โต ก็ถือว่า เพิ่นให้ลาวมาเนาะครับเนาะก็มาขอลาวของเพิ่นครับ ชุดที่แล้วครับ ชุดที่แล้วมาขอลาวนำปู่ครับ วันอังคารเอ้ยวันจันทร์ล่ะครับ ครับมื้อนี้ก็วันอังคารเนาะครับเนาะครับวันดีครับ สาธุสาธุเด้อปู่เด้องวดนี้เข้า3ตัว ครับเต็มๆ6ตัวก็ให้ได้ครับสำหรับปู่ตาผ้าขาวครับ ครับ สำหรับตัวเลขนะครับเด้อก็มีความเสี่ยงครับ ครับพิจารณาเบิ่งครับสำหรับทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะครับ ตัวเลขงามๆครับ ก็ตอนนี้ก็ ถึงเวลาแล้วเนาะครับเนาะครับก็สิได้ มาเบิ่งตัวเลขนำปู่ล่ะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นของเซ่นไหว้เพิ่นเนาะครับเนาะก็มีตามกำลังศรัทธาล่ะครับ มีหน่อยก็ให้น้อยมีหลายก็ให้หลายเนาะปู่ครับ ตามมีตามเกิดนำบ้านนอกคอกนาเฮาครับ ครับสำหรับตัวเลขของปู่ครับ เป็นเลขธูปเด้อครับเด้อครับ สำหรับเลขธูปปู่ให้ไปที่ เป็นเลข7บ่ครับครับเลข7ก็บ่ชัดเนาะครับเนาะ ครับ เบิ่งไปนำกันเรื่อยๆครับ เป็นเลข7แล้วก็เลข0เลข1ครับ701แหละครับ ครับคลิปนี้ก็พิเศษแหละครับคลิปพิเศษนะครับเนาะครับ7แหละครับ ทางช่องเห็น ก็ บ่เห็นชัดปานใดครับ เลข7ก็สิหายไปแล้วครับ ก็ เป็น1แหละครับ101แหละครับเอ้า101เนาะ ครับ7ก็มาอยู่ครับ701ตัวแรก ที่แรกก็เห็น701แหละครับ แต่ว่ามาบาดนี้ก็เลข7หาย เอาผู้สิให้ตัวใดทางช่องเด้อครับเด้อ สิให้เชียงยาตัวใดทางช่อง เชียงยาพาเลาะ แต่ว่าเมื่อกี้นี่ก็เห็นอยู่ครับเห็นเลข7ครับแต่ว่าตอนนี้7หายแล้วครับเหลือแต่1แล้วครับ เหลือเป็นเลข1นะครับเนาะ101ครับเอา101นะครับเด้อ ครับ เอามาตอน FC ทุกผู้ทุกคนครับ สำหรับผู้มักล่ะครับสำหรับผู้ผ่านครับ ผู้ขัดกับผ่านนะครับเด้อครับ ตัวเลขงามๆจากปู่ตาผ้าขาวครับ ครับงวดนี้ก็ขอให้สุขๆหมานๆเด้อครับเด้อครับ สู่ผู้สุคนครับ น้ำต้นไม้เพิ่นมีบ่น้อบัดนี้ โอ้น้ำต้นไม้ สำหรับตัวเลขนำต้นไม้ครับ ปู่ก็บ่ให้เนาะครับเนาะ ครับ เอามาลุ้นครับ ลุ้นต่อไปเรื่อยๆ ครับ สำหรับผู้มักนะครับเด้อครับ ผู้ขัดก็ผ่านครับ อันนี้เป็นความเชื่อของส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมล่ะครับ ครับ เอา ก็ได้มาขอโชคขอลาภนำปู่ตาผ้าขาวล่ะครับ เพราะว่าก็เฮ็ดไร่นาแล้วแล้วครับ ก็ถือว่าแฮปปี้แล้วครับ <laughs> โชคดีเนาะครับเนาะ เมื่อคืนนี้ก็ฝนตกครับ ครับ สำหรับตัวเลขปู่ตาผ้าขาวครับ เห็นนำกันเนาะครับเนาะ มีตัวใดแน่ ก็เห็นเป็น 1 แหละครับ ตอนนี้เลข 7 หายครับ ครับ สำหรับเลข 7 หายครับ เหลือแต่ 1 อย่างเดียว เอ๊ะ จั่งใดก็บ่ค่อยเห็นปานใดเนาะครับเนาะ ครับ เอฟซีก็สิบ่ค่อยเห็นปานใด ก็แยกหลายอยู่ครับ แยกเบิ่งหลายอยู่ แต่ว่าก็บ่ชัดปานใด เออ ชัดแล้วตอนนี้ครับ ครับ โอ้ มาทางนี้สิชัดเนาะครับเนาะ ครับ เป็น 101 เหรอครับ เป็น 101 ครับ เอา เพิ่นให้มาส่ำนี้ก็เอาส่ำนี้เนาะครับเนาะ ครับ ก็สิได้ลาปู่ตาผ้าขาวแล้วครับบัดนี้ ครับ ขอให้โชคๆ หมานๆ เด้อครับเด้อ ทุกผู้ทุกคนครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วครับ ขอหนึ่งไลค์ล่ะครับ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับเนาะ ครับ ครับ พ้อกันใหม่เด้อครับเด้อ ครับ คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ครับ ปู่ตาผ้าขาวให้มาแล้วครับ มีแค่นี้แหละครับ ครับ เอาไปโชคไปหมานกันครับ ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ